รูปนี้รูปเดียวมีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาทในพิธีสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐคนล่าสุดเรียกได้ว่ารายชื่อแขกแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวตึงของโลกทั้งนั้นเลยครับ เริ่มที่คนแรกนะครับคือ
Wow.
ElonMusk เจ้าของ SpaceX Tesla มีทรัพย์สินทั้งสิ้นนะครับประมาณ สิบห้า ล้านล้านบาท ถัดมาก็พี่ MarkZuckerberg ของเรานะครับคู่รักคู่กัดกับ ElonMusk นั่นเองเจ้าของ Meta หรือ Facebook ไอ จี มีทรัพย์สิน เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาท ถัดมานะครับก็คือโจสือชิวอดีตเด็กฝึกงานของพี่มาร์คนั่นเอง ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของ TikTok ครับที่เพิ่งโดนแบนแล้วก็โดนปลดแบนในวันนั้นเลยครับ มีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ต่อมาเป็นคุณ SundarPichai นะครับ ซี อี โอ ของ Alphabet หรือ Google ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มีรายได้ทรัพย์สินประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ถัดมาเป็น timcook นะครับ ซี อี โอ ของ Apple คนนี้เนี่ยก็มีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ คนสุดท้ายนะครับคือคุณ jeffbezos เจ้าของ Amazon คนนี้เนี่ยมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ แปดจุดสี่ ล้านล้านบาทครับ แค่ หก คนที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แค่นี้ก็นับทรัพย์สินกันจนเหนื่อยแล้วครับ ซึ่งในพิธีสาบานตนนะครับก็มีอภิมหาเศรษฐีและผู้นำประเทศต่างๆ อีกมากมายที่เราไม่ได้เอ่ยไปนะครับ เพื่อนๆฟังกันแล้วเนี่ยนับกันถูกไหมครับว่ามูลค่าทรัพย์สินในงานเนี่ยเท่าไหร่ สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับติดตามได้ที่ช่อง DrBrandname ได้เลย